ทุกคนคิดว่าคัพเค้กเนี้ยทำมาจากอะไร คุกกี้นี้ทำมาจากอะไรทุกคนรู้ไหมครับ ให้ทาย ทายไม่ถูกหรอก เพราะตัวอาจารย์ก็ไม่รู้มาก่อน
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยหนูขอกอดหน่อยไหม
สบายดีไหม สบายดีไหม <laughs> โอ้กว่าจะมาถึงนานมาก
โอ้ยดีใจ อ่ะ
ไป เราเดินไปข้างใน
ไม่เคยชัวร์อาจารย์
<laughs> อ๋อ นี่เหรอ
เอ้ยใช่ค่ะอาจารย์
น้ำนี่เราเลี้ยงปลาด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์เลี้ยงปลาตรงนี้ก็
อันนี้เป็นแมลง
เป็นแมลงอยู่ฟาร์มข้างหลังค่ะอาจารย์แต่ทีเนี้ยมันจะร้อนอาจารย์จะไปได้ไหมคะ ข้างหลังเลยค่ะฟาร์มใหญ่
อาจารย์อยากดูคุกกี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะงั้นเราเชิญในห้องนะคะ
เอาไปดูข้างในก่อน ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะตรงนี้เลยค่ะอาจารย์เออดีใจดีใจหนูไปจริงๆ
โอเค ดีใจเหมือนกัน กว่าจะได้มาถึง
<laughs> อาจารย์มาช้าใช่ไหมมาไม่ถูกใช่ไหมคะเนี่ย
ว้าว เดี๋ยวให้ทุกคนทายก่อนนะครับ ทุกคนคิดว่าคัพเค้กเนี้ยทำมาจากอะไร
ค่ะเดี๋ยว
คุกกี้นี้ทำมาจากอะไรทุกคนรู้ไหมครับ ให้ทาย ทายไม่ถูกหรอก เพราะตัวอาจารย์ก็ไม่รู้มาก่อน ทั้งหมดนี้ทำมาจากแมลงครับเนี่ยแมลงเนี่ย แมงสะดิ่งเนี่ยไหมครับ ใช่ไหมเขาเรียกแมงสะดิ่งเนาะ
ใช่ค่ะแมสดิ้งค่ะอาจารย์
เนี่ยทำมาจากแมงหมดเลย
ค่ะก็
ขนมนี้ก็มาจากแมลงเหรอครับ
ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์มาจากผลิตภัณฑ์อันนี้ก็เค้กด้วยค่ะอาจารย์
ทุกคน เค้กนี้ทำมาจากแมลง
ว่าจะปิดแอร์ปิดแล้วเดี๋ยวร้อน
ทำยังไงอะทำไมได้เป็นอย่างนี้ล่ะครับ เดี๋ยวอย่างแรกก่อนขอชิมก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์
อยากรู้ว่าเขาจะมีรสชาติยังไง
เอาไหนดีอ่ะนั่งก่อนนะคะ
อ่ะ นั่งก่อนปึ๊บ ชิม อ่ะ คัพเค้กก่อนนะ
ค่ะ
นี่มาจากแมลงจริงเหรอ
แมลงค่ะอาจารย์
เค้กที่ทำมาจากแมลงมันจะมีกลิ่นแมลงแล้วมันจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย คัพเค้กมาจากแมลง
อืม อร่อยไหมคะอาจารย์
อร่อยนะ แล้วมันไม่มีความเป็นแมลงเลยอ่ะ
หมายถึงกินเค้กแล้วได้โปรตีนด้วยอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อร่อย เราทำงี้ เริ่มต้นยังไงทำไมได้เอาแมลงมาทำเบเกอรี่
คือจริงๆแล้วค่ะอาจารย์ตอนแรกเลยหนูทำสนามฟุตบอลค่ะประมาณ10
นะ
ปีที่แล้วแล้วก็มีเหมือนกับว่าเกิดภาวะเศรษฐกิจไปไม่ไหวค่ะหนูก็
ลูกค้าไม่เยอะมากพอก็เลยหาวิธีการใหม่
ใช่ค่ะเราก็เลยคุยกันกับก็ลูกๆว่าหนูว่าเราจะทำยังไงกันดีหนูเราไปเจอแมลง มันเป็นผงโปรตีนได้อีกหน่อยเราสามารถที่จะขายในกลุ่มได้ ก็เลยให้แม่ไปที่อุดรไปเจอชาวบ้านก็ขอซื้อเข้ามาหนึ่งขัน แล้วก็เอามาเลี้ยง
ครับ
พอมาเลี้ยงเสร็จปุ๊บลูกๆก็ทำเป็น story แล้วก็ขายในเพจทุกคนก็มีแม่ค้าเข้ามาขอซื้
อ๋อ ตอนแรกเราเริ่มเพาะเลี้ยงแมลงจะเป็นแมลงแมงสะดิ้งนี่เนาะ
อค่ะ ใช่ค่ะสดิ้งกับจิ้งหรีดทีเนี้ยมันเหมือนกับเริ่มเราเลี้ยงขายแล้วมันไม่พอ ตั้งใจที่จะช่วยเหลือ
แสดงว่าขายดีมาก
ขายดีมากช่วง
เปิดขายแมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วขายดีมากมันไม่พอขาย
ใช่ช่วงโควิด
ครับ
ช่วงโควิดเขาโดนตลาดปิดหมดเลยแต่เราขายในออนไลน์ได้ก็เลยเด็กๆก็บอกว่าแม่แล้วก็หนูก็ไปรู้ด้วยว่าต่างชาติเขาต้องการเป็นผงด้วยในอนาคตแต่ณเวลานี้เราจะทำยังไงให้แมลงพอก็ส่งให้แม่ไปทั้ง4ภาคเลยว่าไป
อืม
search ดูว่า ชาวบ้านที่ไหนเขาเลี้ยงกันบ้างพอชาวบ้านเลี้ยงแล้วเขาไม่มีที่ขายเราก็ไปขอซื้อเขาค่ะอาจารย์
อ๋อ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแมลงสี่ภาคไปหมดเลยค่ะแล้วก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกร
โอ้ดีจังเลย คุณนิดเนี่ยตอนแรกขายเองก่อนขายเองเสร็จเรียบร้อยแล้วขายดีมากมันไม่พอขายแล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มไปติดต่อกับฟาร์มเล็กๆน้อยๆที่ชาวบ้านเขาทำกันนะครับแล้วชาวบ้านเขาขายไม่ได้
ใช่ค่ะ
เราก็ไปติดต่อเขาซื้อมาจากทุกภาคของประเทศไทย แล้วก็เอามาถึงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอามาขายต่อ
ใช่ค่ะ
ก็ขายดีเหมือนเดิม
ก็ขายดีเหมือนเดิมก็เลยบอกว่าเออเราก็เลยขยายวงกว้างก็เลยณเวลาหนึ่งก็พอนอกจากนั้นมาก็มีลูกค้า
ดีจังเลยอ่ะ
เริ่มเข้ามาเราก็เลยคุยกับลูกๆว่างั้นเราไม่เลี้ยงแล้วเราขอเป็นแค่เป็นโมเดลให้ลูกค้าเข้ามาดูเรา
ครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านเกษตรกรเป็นผู้เลี้ยงแต่คนที่จะส่งเข้ามาให้เราก็คือแมลงต้องมีคุณภาพ
อาจารย์ถามอย่างนี้อะไรที่ทำให้ตัวเราอ่ะขายดีกว่าคนอื่นทั้งๆที่คนอื่นเขาก็เลี้ยงเหมือนกัน
อันนี้อาจจะ นี่นะ
<laughs> เป็นลูกศิษย์อาจารย์เองไง
ใช่ค่ะก็คืออาจารย์เองแล้วก็
เป็นลูกศิษย์อาจารย์เอ
คุณพ่อด้วยค่ะใช่
ทุกวันนี้เราขายกี่รูปแบบครับ
ก็ตอนนี้มีที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นสดิ้งแช่แข็งแมลงแช่แข็งแล้วก็ตามด้วยตั๊กแตนของอุบลค่ะ ของขอนแก่นก็จะเป็นจิ้งหรีดค่ะอาจารย์พออยู่ได้หน่อยหนึ่งก็มีหน่วยงานที่วิจัยค่ะก็เกี่ยวกับมหาลัยมเกษตร
ครับ
โครงการหลีดพร้อมเอาแมลงเราไปวิจัยขึ้นมาค่ะ
อืม โดนคัดเลือกมาเป็นหนึ่งใน 15ฟาร์ม
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศ
ที่ ศูนย์วิจัยอะเขาจะนำไปพัฒนาต่อ ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะเป็นโครงการของมหาลัย
ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่านะเพราะแต่เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่เขากำลังมองหาอาชีพ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ตอนที่เราขายแมลงที่เรายังไม่ได้มีการแปรรูปอะครับเดือนหนึ่งสูงสุดเราได้ยอดเท่าไหร่ฮะ
ขายแล้วกำไรน่าจะประมาณ100,000
กำไร100,000 บาทต่อ1เดือนนะครับทุกคน
ค่ะ
ขายแมลงได้กำไรเดือนละ100,000 บาทนะสุดยอดมากเลยนะแล้วถือเป็นฟาร์มติด1ใน15ที่ได้รับการคัดเลือกในระดับประเทศแล้วว่านี่คือฟาร์มที่จะได้รับการพัฒนาต่อและนำไปสู่การแปรรูปแล้วก็เป็น
ค่ะ
role model ให้กับฟาร์มอื่นๆให้สามารถมาศึกษามาดูงานเพื่อที่จะไปต่อยอดทำธุรกิจตัวเองต่อไปได้
ค่ะอาจารย์
เป็นแหล่งรวมความรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
โอ้ยลูกศิษย์เก่งเนาะ
<laughs>
ภูมิใจในลูกศิษย์มากเลยอ่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะสุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แมลงที่เราเห็นอย่างเงี้ยจะโดนไปแปรรูปให้กลายเป็นผงก่อน
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เป็นผงเราเรียกว่าผงโปรตีนซึ่งผงโปรตีนนี้สามารถเอาไปทำอะไรก็ได้
ได้ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์ใช่
เอาไปชงทานเลยก็ได้นะครับ
อย่างหนูก็จะทานกับกาแฟดำตอนเช้า
และเบเกอรี่เหล่านี้สาเหตุที่เขาไม่ได้มีกลิ่นของแมลงไม่มีความคาวเนี่ยเพราะอะไรเขาโดนแปรรูปให้เป็นผงอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
ผง ค่ะใช่
นี่คือเวย์โปรตีนที่สกัดเข้มข้นมาจากแมลง นี่คือแมลงทั้งหมด
ทั้งหมดเลยค่ะ
ของฟาร์มคุณนิดนะครับเนี่ยทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ตั๊กแตนก็จะเป็นของพี่น้องชาวอีสานค่ะที่เขาเลี้ยง
อันนี้มาจากอีสานบ้านเฮาครับตั๊กแตนมาจากอีสานบ้านเฮา
ใช่แล้วก็จะมีกระชอนก็จะรับซื้อมาจากเกษตรกรที่เขาไปดักกลางคืนค่ะอาจารย์
แมงกีซ้อน
ค่ะใช่ค่ะ
กระชอนแมงกี
ก็ได้ใช่ให้ทำให้
อุ้ยมีครบหมดเลยทั้งหมดเนี้ยเอาไปแปรรูปหมดไหมครับ
แปรรูปได้ค่ะเฉพาะสดิ้งจิ้งหรีดแล้วก็จิ้งโกร่ง
มีใครที่อยากมาศึกษาธุรกิจเกี่ยวกับแมลงอยากรู้วิธีการเลี้ยงหรือ know how knowledge ใดๆต่างๆความรู้ประสบการณ์ต่างๆของคุณนิดนะครับสามารถติดต่อมาที่นี่ได้นะครับก็จะมีฟาร์มมีอะไรให้ดูด้วย
ค่ะค่ะอาจารย์
ให้ความรู้ได้อย่างเต็มที่ไม่ห่วงวิชาด้วยแต่ว่า
ยินดีช่วยเหลือเกษตรกรค่ะอาจารย์
อย่างแรกเลย ใครที่อยาก จะมีแมลงแต่อยากส่งขายรับไหมครับ
ช่วงนี้ขอรับที่แบบว่าแมลงขอเป็นคุณภาพ
ถ้ามั่นใจว่าแมลงมีคุณภาพติดต่อมาที่ฟาร์มของคุณนิดหรือถ้าอยากซื้อแมลงก็ติดต่อมาที่นี่นะครับทั้งรับซื้อทั้งขายด้วย
ค่ะ ค่ะเปิดสอนด้วยค่ะ
นะครับเปิดสอนด้วยครบพร้อมทุกอย่างเลยน่าจะเป็นวิทยาลัยแมลงครั้งแรกในประเทศไทยนะนี่ใช่ไหมมหาลัยแมลง
<laughs> เอ
เพราะว่า
อ
เป็นศูนย์รวมอาชีพเลยนะแล้วมีโอกาสในการขายด้วยใครมีแมงอยู่ในมือนะตอนนี้นะติดต่อคุณนิดได้เลยนะครับ
ค่ะอาจารย์